สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนตอนนี้คือบรรยากาศตรงนี้นะหนาวมาก หนอโจกว่าเลยล่ะ นี่ที่นี่คือตอนเช้าบรรยากาศก็ดีมากเลยนะ อันนี้แบบฟ้าโปร่งใสมาก เราไปดูงานตอนเช้านี้ เรียบง่ายค่ะแต่งงานแบบเรียบง่ายไม่มีอะไร เว้ยชิโน่ นี่ก็คือช่วยกันทำกับข้าวนะคะ อันนี้จะวันนี้เขาทำแกงเขียวหวาน
你
นี่เนื้อตอนเช้าอันนี้ กินเหล้าแต่เมื่อคืน โอ้โหยกอ่ะยกยกเอ้าโชว์หน่อยโชว์หน่อย ป้าพ่อครัว พ่อครัวทานก็บอก ฮะ เดี๋ยวเราจะห่อข้าวกันนะคะ เตรียมห่อข้าวกันแต่เช้า ช่วยงานกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตช่วยงานก่อนนะ เป็นไงบ้างหนาวไหมคุณเชฟ หนาวไหม ย่างเนื้อค่ะบรรยากาศตอนเช้านะทุกคน ที่นี่นะคะเราจะบอกว่า อ่ะเธอถือกล้องให้เหรอ เปื้อนเหรออย่างนี้ได้ไหม ถ้าฉันถือเองได้ไหม ให้มันมันกะหน้าฉันอะได้ไหม ได้ปะ ที่นี่นะคะทุกคนเราจะบอกว่า อ่าประเพณีเราอ่ะไม่เหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าเหมือนกะเหรี่ยงกับม้งอ่ะมาแต่งงานกันแบบนี้ใช่ไหมพิธีกรรมของเขาก็จะน้อยลงค่ะไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็คือ วันเนี้ยเขาก็แค่กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวทำพิธีเสร็จเราก็จะกลับกันไม่เกินเที่ยงนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นชนเผ่าเดียวกันเนี่ยเขาจะมี เขาจะมีพิธีที่แบบว่าเยอะมากนะเกือบทั้งวันเลยนะอ่า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกแต่ว่า เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแพทก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะว่าเขาทำกันยังไงบ้างนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแล้วนี่คือที่โพกหัวนี่ไม่ได้เข้าอิสลามนะทุกคนอันนี้คือมันหนาวค่ะมันหนาวแล้วก็เราก็เลยโพกหัวไว้นะเพราะว่าแพทแพทเป็นคนที่หัวเย็นไม่ได้นะคะก็เลยต้องใส่แบบนี้ไว้นะแล้วบรรยากาศที่นี่คือดีมากๆเลยนะคะที่นี่มีโฮมสเตย์ค่ะตอนเช้ามา ตรงข้างบนก็มีที่โรงเรียนก็มีค่ะ เหมือนที่ในวิดีโอที่แพทถ่ายให้ดูเมื่อตอนเมื่อตอนกลางคืนนะคะว่ากลางคืนมันจะมีวิวยังไงแต่ตอนเช้าไม่ค่อยไม่เห็นหมอกนะคะเพราะว่าที่นี่คือพระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากเลย เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีบ้านหลังเนี้ยสวย บ้านหลังนี้สวย อันนี้กับข้าวใช่ไหม เลี้ยงกันปกติ
แต๋วอยู่นู่นไหมพี่
อันนี้ก็จะเป็นค่าสินสอดนะคะที่
ไอแต๋วอยู่นู่นไหม
ผู้ชายมาสู่ขอผู้หญิงนะถ้าสมมุติว่ามันถ้าสมมุติว่าเราอะไม่ใช่ชนเผ่าเดียวกันนะคะเราก็จะมีค่าสินสอดให้ผู้ชายนะคะเอาค่ะตามสบายเอ้ยไม่ใช่เราก็จะมีค่าสินสอดให้ผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าก็แล้วแต่นะคะว่า อ่าทางฝ่ายหญิงอ่ะเขาจะเรียกค่าสินสอดเท่าไหร่นะคะ นี่อันนี้คือบรรยากาศกำลังรอ อ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะแต่งตัวอยู่นะคะ เนี่ยเจ้าบ่าวขี้อาย วันนี้ได้มีเมียแล้วเจ้าบ่าวขี้อายครับ
ไล่มาไล่มายังอยากไล่มา
เจ้าสาวค่ะ
เอออย่าให้หายนะ จะมาเพื่อจะสาวหายในตู้น่ะ
อันนี้ก็เป็นค่าสินสอดเลย
ไม่ได้หนีหรอเออไม่นั่นนั่นนี่นี่นี่มัน
มาลองยี่สมาพิธีดิ มาช่วยพิธีกัน
ไม่เดินมาเหรอเราจะมาเข้าบ้านเลยเหรอ
แล้วแบบที่นี่ก็คือผู้ใหญ่นะคะในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ เขาเขาก็จะเอาเบียร์มาฝากให้ค่ะคนละสองขวดสองขวดแบบนี้นะคะแล้วก็ทำพิธี อันนั้นคนนั้นคือพ่อเจ้าสาวนะคะ นี่อันนี้เป็นฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ เดี๋ยวรอ เขาไม่รู้จะทำยังไง
ให้เจ้าบ่าวพลิกพื้นก่อนนะ
ร้องเพลงสักหนึ่งท่อนดิเหรอ
เต้นเต้นหน่อย รถเจ้าบ่าวหมูเจ้าบ่าวเข้าแล้วน่ะ สองไหนสองไหนก็ยุ่งไหนคนละสาว เอาละเว้ยเจอหลายเจ้าเว้ย เรื่องหลายร้อยละ ไอ้ตัว เตะแล้วแบบเบียร์ตะเกียบ เอาซองไอ้โยก อ่าได้ทำมามาหยา ซองไปไหน อ่ะ
ได้ยิ้มหล่อๆทีนึง
เดี๋ยวเราพันอ่ะคุณจ่าอ่ะอู้ตัวมุกเตะซะ
อ่าได้คนละซองคนละซองเออไปได้แล้ว เจ้าบ่าวไม่พูดไม่จา
อ่าใจเจ้าบ่าวทำอะไร
พี่เพิ่งมือข้างเดียวค่ะ
เอ้ย อ่า
พี่เพื่อช่วยไม่ได้ แล้วพี่เพื่อเอาสองข้างเลย
เอ้ย
โชว์ความแข็งแรงโชว์ความแข็งแรงหน่อยเร็ว
มาแล้ว
ทีเดียวทีเดียว
สามสามสามค่ะ
เออสามที
มาซะมาซะ
เออ
เดี๋ยวพี่เพื่อ
เจ้าบ่าวอย่าถอดใจสิ
เสีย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 
เอาเจ้าสาวออกมาอีกทำไมอ่ะ
ฮะ ฮะเสียเสีย
มานะมา
นั่นขอช่วยหน่อยนะ
เสียเสีย
เออ หนูมาแต่ละ
เร็วเร็ว
เอ้ย
ราชาวะ แสดงความแข็งแกร่งแล้ว
เอาอะไร
เออ
ภาษาอะไรภาษามกภาษาภาษายอภาษาไทย โกไปเลยเดี๋ยวโกไปเลย ภาษาเอาบอกรักเจ้าสาวดังๆภาษามงอ่ะ
ภาษามงเนี่ยเนี่ยก็
ดังๆ ก็ยอมก็ยอม
เอ้
ด่านสุดท้าย
จะพูดอะไรจะบอกให้ อันนี้ไม่หนักไม่ให้ทาน
ให้เจ้าบ่าวทำอะไรดีคะ
เฮลาเจเฮลาเจบีเหรอ
มาแสรับบุระ ทำอะไรคะให้ทำอะไรคะพี่พี่พี่เยียบอกเลยค่ะให้ทำอะไร
ให้เต้นค่ะให้เต้นค่ะ
พี่บอกว่าทำอะไรคะ เต้นค่ะ
เต้นค่ะ
เป็นท่าอะไรอ่ะ
มาเต้นพรุ่งนี้อีพาอะไรกันนะ
เอาพูดเอง
ท่าอะไรก็ได้
คนนี้
มา มามาช่วยหน่อยเร็วมาช่วยหน่อยแล้วเอาหนึ่งสองสาม
ปูนี้ปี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 เป็ด โอ้ เออ
แกนั่นแหละมึงแกแก
นี่แหละเจ๊ เย่ปล่อยเชือกค่ะ
โจ้โจ้โจ้
โชว์ละมึงนะโก้ไอ้ชนะเราไหนดูเรา
แล้ว อีกาตัวหมดเจ็บ
เดี๋ยวไปอันนี้ต่อ
มาจะเบาจะเบาเกจิขิดานา เจ้าสาวได้ยินไหมคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
แม่บอกเลยไม่ได้
เพื่อนที่ผมก็อะไรเนี่ย
นะแล้วก็พูดชื่อเมียด้วยนะ
อ่าโอเค
เออด่านนี้ให้บอกรัก อ่าถึงละใกล้ละใกล้ถึงละ เอ๊ะแต่ บอกรักเป็นภาษามอญ
ไอ้จานเลยนะ ดันเยอะนะ ไม่หนัก
ไม่พอเลยนะเนี่ยเหลือสองคู่นะ
ว่าไงนะ
เหลือสองคู่
ฉันรักเธอภาษาม
กูลูกก็ป้ายอง
ก็ปยอง
ได้ยินไหมเจ้าสาวได้ยินเจ้าสาวยังไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินพูดดังๆเลย ดัง
ลูกก็ปยอง
เอาไง เอาอีกคู่หนึ่งเอาอีกคู่หนึ่ง ด่านนี้ให้หมดแก้ว เดี๋ยวด่านนี้หมดแก้ว
ป้ายงตลอดไป
แล้ว
เออ
หลังแต่งผมก็จะกินต่อ
เออ
แก้ว หมด
หมดแก้ว
ไม่นะแก้วชีวิตอ๋อช่วยช่วยช่วย
คนเดียวยกเลยดำเลย ดำเลย
พอดีมันเป็นเบียร์นะมันไม่ใช่เหล้าอยู่ทำได้อยู่
โอเคขอบคุณค่ะ
แล้วเปลี่ยนแล้วน่ะ
บัลลี่จะลงมาเลยวะถ้าไม่มีอะไรก็พอละ
เอ๊ะเอาเลย เออ
ไม่ให้เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็แสดงไม่รักเจ้าสาว
ให้เพื่อนเจ้าบ่าวช่วย ใช่ใช่ เออทำอะไรต้องทำให้สุด ให้มิดเลย สู้ ใกล้หมดละ จิกาจิกา เดี๋ยว เดี๋ยวกูเนี่ยเดี๋ยวมาท่าต่อ
กูเราเออกูเลยไอ้โยนข้าไปเลยไอ้ที่ข้า
จะบาดแล้วเนี่ย
อยู่นี่ค่ะถ้ามาแล้วป่ะถ้ามาแล้วป่ะ โอเคหมดแล้วเย้
ไม่ตั้งแต่โอเดกูได้สมัยอย่างนั้น
ต่อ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 
เลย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 เอ้ยได้เข้าข้างในแล้ว
เข้าเลยเข้ามา เข้ามาเลย แล้วก็ไอ้เดี๋ยวไอ้น้องน้องไอ้ถือถือนี่เดี๋ยวก็บอกเจ้าสาวเออเจ้าเจ้าเจ้าบ่าวว่าเขาจะทำอะไรนะ
เมื่อกี้แบบสุดท้ายไปแบ่งกันนะ
เข้าไปเลย จะให้ทำเป็นพิธีทาง
ก็อย่างนี้ที่เจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยที่สร้างนะบนเรา
ไอ้ซิ่วมีไหนซิ่วแล้วหนูตะปุละซิ่วตะปุละซิ่วตะปุละเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยซิ่วแล้วก็ไอ้ซิ่วแล้ว แล้วนี่ปะ
ทดสอบเราจะโทษให้ตรงนี้ ขอโทษทีนะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอโทษทีนะครับผมเป็นผมเป็น พ่อสื่อของเจ้าบ่าวนะครับ ก็นี่พิธีของมง จะคารวะบรรพบุรุษของมงพ่อแม่ มีบรรพบุรุษแล้วจะมีพ่อมีแม่แล้วจะมีญาติพี่น้อง จะคารวะนะครับ แล้วก็ ดู คนนั้นคารวะแล้วก็ลูกก็ต้องคารวะนะครับ เออผมจะไม่ต้อง เออนะ จะคารวะบรรพบุรุษพ่อแม่ มีบรรพบุรุษจะมีพ่อมีแม่แล้วจะมีลูกมีหลานนะครับ นี่ความจำเป็นนะครับขอโทษทีนะครับแต่นี่หนูหายนะนั่ง มันจะพูดตอนนั้นบ้านนี่เจ๊ เจ๊ เดี๋ยวโอ้ตั้งแต่โอ้ยเขาต้องตู้เราเจ๊ก็เป็นน้ำมันม้วนนี่ไง ตัวตัวไปยังหลงมา น้ำมันยาว เนี่ย แต่เขาจะกินเราเรา
เดี๋ยวทำตัดทำไอ้ไอ้นี่เลย
แต่ในหลวงพ่อหายไปแป้ง น้องนอ ยงเนี่ยยงน้อง ยงเนี่ยยงยง
แต่ละดี อาปาที่มีกามาจาก แต่ละลายนี้จะแบบจะเป็นเหมือนเป็นพ่อของเจ้าบ่าว
ป้าลงหนอ
แค่มาบอก
อ่าน้องนอยงเนี่ยยงน้องยงเนี่ยยงยง ไม่รู้ที่หักยง เอ่อยงเนี่ยเนี่ยจะจ่ายตัวตัวตรงนี้เนี่ยแต่ที่นอนนะแต่ยังปอดเนี่ยปอดที่ปอดเนี่ยจะต้อง แต่ตัวตรงต้องตัวกอตัวตัวที่ว่าที่เจ๊ อย่างเราเชื่อมันเป็นเส้นนะแต่ตาขอจ้องเนี่ยจะจวดเลี้ยวจวดที่จะเนี่ยไปเกียร์ละ 嗯，当然嗯，加上哦，二老二老，嗯，แต่ตัวโตต้องโตกอ ตัวโต那个啊，那说，你话你这的点到的，那都加的这做流，那个侬做的就白了，嗯，嗯，哦老，那么那个，做做东头高，做做我做这，让我做的大好酒，那就做流，那个侬做的就白嘛，嗯。做做东头高，那个我说的，那好早的在做流，这侬做的白嘛，嗯。做做东头高，到了人家说的大走大说做流。
Ake bang tu bisa babah la tegane Elisa tem
做做东头高，做到了人家说，
Oh, yang nyalem babah no.
你这他什么啊？那个不多。嗯，我们直接是公的啊，嗯，但是直接是公的啊。
Leo ini pare.
这做做工作高做装个说，我把你这个的，我说这个的，装，
Leo ini pare. Yeah, 这个pare pare.
我说了这主这是工，做人做工主这是工做厉害哦。你那个叫大家伙就大家我就弄哦，呀呀，就叫大伙这不错，要错就错那个还咯，嗯，要错这背也我就弄哦，这不错嘛，嗯，
我
我弄哦，แต่ เมื่อกี้นะครับขอโทษทีนะครับบรรพบุรุษของมง แต่อันนี้จะขอคนพ่อแม่มีพ่อแม่ถึงจะมีลูกมีหลานนะคะ ก็จะมีพ่อลงแม่ลง อันนี้ไม่เยอะก็เยอะหน่อยขอโทษทีนะครับเจ้าบ่าวค่ะ แต่ตัวตัวต้นกอตัวตัวเนี่ยกูว่าที่เจ๋งตรงก้าตัวแล้วแต่ตี จั่วลีห้าโอ้
แต่คือมีต้องแบบบอกอ่ะไม่ได้วอร์มไว้อ่ะ ที่แต่คือมันต้องวอร์มไว้นะเข่าจะได้อ่อน
ตัวตัวต้นกอตัวตัวก็ตัวเจ๋งเนี่ยตอนเนี้ย ตั้งแต่ก่อนลงจั่วลีห้าโอ้
สวยนี่แหละจุดดี
ตัวตัวต้นกอเนี่ยนอเราเนี่ยตัวนี้จ้าเรา 电话那个那宝贝叫念了，啊，说厉害哦。
เนี่ยต่อไปอยากได้เมียต้องทำอย่างนี้เนี่ย
哎，要那还都都能解决，要就弄呢。要那这我一丢丢路路不好，我们那这要念要经常上要念了，呃，不对要这那个我一点我不好，要这要还听不进去，
แต่เราจะ
要念了听了，我一点我么
บาพูบรู อันเนาะอันนี้ซับหน่อยไปเดี๋ยวบ้าจะเลยซะ
念念的我一点我听了，要那这我一丢我，然后呢，那要做做那弄呢，嗯。
我
เจ้าสาวอาปา
我叫我我我就我叫称子了嘎，称子了，你老你老的老呢，金头念的金头去，金头去了，嗯，你老你老的你老的老的，嗯，老话都老婆呢，这大的啊，念头金头的，
嗯
我我我我我你的为对有没有？我为主，为主，为主，我好嘛，我我叫我我我
啊，你好。
ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบพิธีกรรมไหว้บรรพบุรุษนะคะ แล้วก็ก็จะมีที่เห็นเจ้าบ่าวคำนับ
อันนี้ อันนี้การเล่าจบละ
ใช่ไหมคะก็จะ
อันนี้จะมาขอบคุณป้อสื่อไอ้ป้อสื่อทั้งสอง เนาะ
ก็จะมีการคำนับค่ะ ตั้งแต่แบบบรรพบุรุษมาเรื่อยๆนะคะ
เริ่มจะไปในช่องที่เราเราเลยชม
แต่ว่าเจ้าบ่าวของเรานะคะ ซึ่งเป็นกะเหรี่ยงเนาะ เราไม่รู้วัฒนธรรมเพิ่งมาเจอวันนี้ก็เลยแบบ
ถ่ายแล้วก็โชว์หน่อย
โอ้ตัวตัวที่ได้เจ้าเนี่ยชอบเนาะ
เออ เป็นยังไง
ในกล้องเราอยู่ต่อต่ออู้ เนาะไอ้สูเดียว
我就叫嘛叫嘛叫这，你我碰个几代几碰个年代，我一年มีกินมีใช้ ก็ต่อไปจะขอขอบคุณฝ่ายนี้นะคะฝ่ายไหนบ้านเนี่ยค่ะ 我我从我搞多少你就问你这个这到那这呃，晚上的这我都没工作你那好不？
เนี่ย nhà nó thì nhà thua rồi đó.
น้องเนี่ย
อันนี้ก็คือเสร็จตรงนี้นะคะเสร็จพิธีตรงนี้แล้ว
จำได้ไหมว่าตะกี้ทำไปกี่ครั้ง ดู จู้จำได้ไหมเมื่อกี้ทำไปกี่ครั้ง แหมมันไม่นับเลยมันต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจออีกรอบนึงมันจะจำได้มันนับมันทำไปกี่ครั้งอ่ะ ผมว่าคาราวะไปกี่ครั้งจำได้ไหม
那正在这个，你要啊，这个叫老啊，那你这个大家人都会有招呼嘛。โอ้หามาลอกูก็ต้องเนี่ยกูน้องอีเราลูตอนนี้จะเนี่ยที่ฮะอยากรู้อาปากีเราที่จิตใจจะ
อันนี้พอที่แบบว่าเขารับมาเสร็จนะคะเขาก็เนี่ยส่งแบบส่งทอดกันไป
กูเรา ไอ้เนี่ยน้องเรา
งั้นก็ก็เป็นการกินเหล้า
ใช่เราจะรู้ใช่โต้ ใช่หอ
เราให้ดูให้กันอยู่ อันนี้ก็ขอบคุณเนาะ
โอ้เจ้านะ
ขอบคุณเนาะไปตั้งเขาเขาอุภาษาไทยมันจะได้เข้าใจกันเออจะได้เข้าใจไปตั้งว่าเออ เพราะแม่เป็นขอบคุณเนาะที่ว่าเออว่าเงินทองเนี่ยผมจะบอกอยากเก็บมันบอกเก็บเรามันเป็นประเพณีเนาะก็ต้องเก็บ เออนี่เขาก็บอกว่ามันเป็นประเพณีวัฒนธรรมเออพ่อแม่จริงๆพ่อแม่ก็มีนะก็เก็บไปตามนะพ่อแม่ก็ได้เก็บแล้วเด้อ
กู เขาจิตเป็นย้อนแค่เราเนี่ยโอจีเราจะให้ เออว่าเบาเราจะให้ เจ้าเราจะให้เจ้าเนี่ยเจ้าเจ้าเนี่ยเจ้าเรา เย่เจ้าจ๋าเลยจ้า ไอ้ตลาดที่
อันนี้เป็นค่าแบบค่าเลี้ยงดู
我帮着朋友，结果啊，我我我我我我我这边个还没结果。
ตู้ไปแรกเอาไหนแล้วกลัวพ่อเนี่ย
ตัวตัวปอนเราคือเราจะตัวปอกกง นี่เราเราเรา
โอ้เราจะจ่าย
เออแต่มามามาต่อติดต่อตัว
อันนี้เราเป็นแบบแม่โอ้ย จูถามนี่อร่อยแม่ก่อน
ยอ
ถามเนี่ยรู้คำจมูกนะอันนี้เออมันจะจิ้มมุกกี่มาโซ่กันหรอ
มุกเยอะได้ไหม
น้อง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 เขาจงตัวจะจงก่อนอย่างน้องจิ้มมุกน้องน้องมาให้ก็คือ เออน้องมาเนี่ยเก๋ใจรอถูกไม่ได้รอชีรอรอปอเลยเนี่ยจิ้มมุกมาที่อ๋อ
ใจมาแล้วแม่
ถ้าเป็นม้งนี่เปิ้นจะมีประเพณีอย่างนี้ถ้า ถ้าหมอมีเขาเขาก็บอกถ้าหมอมีเขาก็หมายความว่าถ้าหมอมีเขาก็ประจานนั่นแหละเออหมอมีเขาก็ประจาน ครับ
ไม่ไม่กินไม่ดื่มเลยไหมคะ
ดื่มสิดื่มด้วยกัน
เพราะว่าหนูไม่ดื่มอ่ะ
เมื่อคืนไม่ดื่มเหรอ
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มอะไรเมื่อคืน
ดื่มน้ำเปล่า
งั้นเรายังกินได้ไง
เออไม่ดื่มไม่ดื่มค่ะไม่ดื่ม
ไม่ดื่มค่ะ
พิธีอันนี้เสร็จหรือยังครับ
นี่นี่นี่ใกล้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว หลังจาก
ก็ชิโจ้ร้อน
ชิโจ้ชิโจ้
แล้วก็ชิโจ้ไปชิ
เออ
ชู ชูเจ้าเน้นเต่ามาซื้อ
คือห้างห้างห้างกันแต่นอก
อยู่ด้วยกันเกินสามแล้ว
ว่า เพราะว่าหมายถึงว่าเอาไว้เลยไปช่วยตอนนี้เอาห้างกันแต่แล้วได้ไปแล้วก็
อันนี้ก็แจ้ง
มีลูกมีหลานมีหลานกันแต่
ครับ ไม่นานเกินรอเดี๋ยวจะมีหลานให้หลาน
ก็สบายใจ
เราเด็กก็ดีใจเหมือนกันนะครับที่ได้
เอา เอาหม้องงามๆมาได้โอ้เอาไปเอามา โอ้เป็นปีสองปีบอกให้งานบอกให้ได้เอาคนใหม่ฮะนี่นี่บอก
อันนี้มันน่าจะมีครับมันน่าจะมีครับ
พักกันแต่เนอะ
หมด
ยังคงไม่ที่พอหัวเขียนไปที่เลย
ยอม
อันนี้ก็เป็นเสร็จพิธีเรียบร้อยนะคะ
ไปเที่ยวแม่สอนก็ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดือน กุมภา ว่า ก่อนก่อน ก่อนสง
นี่นะคะทุกคนถ้าเรากลับมาถึงบ้านนะคะเดี๋ยวเราอันนี้ก็คือมัดมือทาง ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ แต่แบบนี้เลย แล้วก็ทำพิธีอีกรอบหนึ่งก็คือเสร็จค่ะ